จากข่าวคราวสถานการณ์สังคมปัจจุบัน นับวันยิ่งมีประเด็นปัญหาด้านพัฒนาการเด็กไทยมากขึ้น ทางด้านสติปัญญาและอารมณ์ ซึ่งหากมองปัญหาจากสถานการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้น ย่อมทำให้เกิดคำถามว่า สังคมไทยจะก้าวไปอย่างไร และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เด็กและเยาวชนไทย มีคุณภาพที่น่าเป็นห่วงเช่นนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาคนสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพคนไทยทุกกลุ่มวัย ให้มีความพร้อมทั้งกาย ใจ สติปัญญา มีระเบียบวินัย มีจิตสำนึกวัฒนธรรมที่ดีงาม และรู้คุณค่าความเป็นไทย มีโอกาสและสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง และเป็นพลังทางสังคม ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ซึ่งในปี 2559 กรมสุขภาพจิตได้ดำเนินการสำรวจสถานการณ์ ระดับสติปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์ในเด็กไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาให้คนไทยทุกคน มีคุณภาพเพิ่มขึ้น ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และมีระดับค่าเฉลี่ยเชาวน์ปัญญาของเด็ก ไม่ต่ำกว่าค่ากลางมาตรฐานสากลที่ระดับ 100 ซึ่งในการสำรวจสถานการณ์ระดับสติปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กไทย ในปี 2559 ในเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทั่วประเทศจำนวน 23,641 คนนั้น มีแนวโน้มที่สูงขึ้น โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 98.2 จุด เมื่อเปรียบเทียบกับการสำรวจในปี 2554 คือ 94 จุด โดยมีเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐานโลก คือ 100 จากการศึกษาพบว่า เด็กไทยมี IQ อยู่ในเกณฑ์ปกติถึง 2 ใน 3 หรือร้อยละ 68 ขณะที่เด็กจาก 42 จังหวัด รวมทั้งกรุงเทพมหานคร มี IQ สูงเกิน 100 ขึ้นไป อย่างไรก็ตาม ยังมีเด็กบางส่วนใน 35 จังหวัด IQ ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นอกจากนี้ยังพบเด็กที่มีระดับสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์บกพร่อง หรือต่ำกว่า 70 ถึงร้อยละ 5.8 โดยสูงกว่ามาตรฐานสากล ซึ่งไม่ควรเกินร้อยละ 2 โดยพบเด็กในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ มีปัจจัยเสี่ยงสูงกว่าภาคอื่นๆ ตลอดจนยังพบว่า เด็กนอกเขตอำเภอเมือง มีระดับ IQ เฉลี่ย 96.9 ขณะที่เด็กในเขตอำเภอเมือง มี IQ 101.5 และเด็กในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มี IQ เฉลี่ย 103.4 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนา IQ EQ คือ การอยู่ในพื้นที่ชนบท การมีรายได้ไม่เพียงพอในครอบครัว ตลอดจนสภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคม ที่พ่อแม่ต้องเข้ามาทำงานในเมือง โดยปล่อยให้ผู้สูงอายุต้องเลี้ยงดู หรือในบางครอบครัว มีการปล่อยปละละเลยเด็ก ในณขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาประชากร ทั้งเชิงโครงสร้างและคุณภาพ จำนวนเด็กเกิดใหม่ลดลงจากเมื่อ 20 ปีก่อน ที่ปีละเกือบ 900,000 กว่าคน และมีแนวโน้มที่ลดลงเรื่อยๆ และที่น่าเป็นห่วงคือ คุณภาพเด็กไทยลดลง ในด้าน EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ เป็นส่วนประกอบสำคัญต่อการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขนั้น แม้ในการสำรวจครั้งนี้จะพบว่า เด็กไทยระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 จะมี EQ ดีตามเป้าหมาย 77% แต่ยังพบเด็กจำนวนไม่น้อย ที่ยังต้องการการพัฒนา โดยเด็กที่มีระดับ IQ ต่ำมากๆ มีแนวโน้มที่จะมีความฉลาดทางอารมณ์ต่ำร่วมด้วย ซึ่งพบว่าเด็กมีปัญหา EQ มากที่สุด ในด้านขาดความมุ่งมั่นพยายาม และขาดทักษะในการแก้ไขปัญหา อีกปัจจัยสำคัญที่ต้องส่งเสริมและดำเนินการช่วยเหลืออย่างครอบคลุม คือ ปัจจัยเสี่ยงทางกายภาพ ที่มีผลต่อสติปัญญาของเด็ก ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ไปจนถึงวัยเรียน สภาวะการขาดอาหาร โดยเฉพาะทารกที่มีน้ำหนักแรกเกิดน้อยกว่า 2,500 กรัม จะเป็นเด็กที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำ ส่งผลให้ติดเชื้อง่าย เจ็บป่วยบ่อย หรือเป็นนาน และรุนแรงกว่าเด็กปกติ นอกจากนี้ เด็กที่มีภาวะเตี้ย ยังมีผลต่อการพัฒนาสมอง เป็นผลให้เด็กมีสติปัญญาต่ำ ความสามารถในการเรียนรู้บกพร่อง ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม เฉื่อยชา ซึ่งจะดำเนินการอย่างเข้มข้น ต่อเนื่อง และยั่งยืน โดยเฉพาะพื้นที่ธุรกันดารที่ยังมีอุปสรรคในการดำเนินงาน เช่น พื้นที่ที่มีประชากรอยู่ในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงการบริการทางสาธารณสุขได้ต่ำ จึงจำเป็นต้องเร่งให้ความช่วยเหลือและติดตามดำเนินการเป็นพิเศษ เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด กรมสุขภาพจิตมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการป้องกันปัญหา และส่งเสริมศักยภาพ IQ EQ เด็กไทยอย่างเข้มข้น และต่อเนื่องใน 3 ระดับดังนี้ 1. ส่งเสริมพัฒนาการในสถานบริการสาธารณสุขทุกระดับ โดยให้ความสำคัญต่อเด็กที่มีภาวะเสี่ยง ทั้งทางด้านสุขภาพ และทางด้านเศรษฐกิจและสังคม 2. ส่งเสริมการเตรียมความพร้อมก่อนการเข้าเรียน ทั้งทักษะการอ่าน การคำนวณ ผ่านกลไกการเลี้ยงดู และการเล่นที่ถูกต้อง ในครอบครัวและศูนย์เด็กเล็ก สนับสนุนเครื่องมือที่ทุกฝ่ายจะใช้ร่วมกันในการกระตุ้นพัฒนาการเด็ก และ 3. การติดตามดูแลเด็กต่อเนื่องในวัยเรียน ด้วยการคัดกรองปัญหาการเรียนรู้ สมาธิ ออทิสติก อารมณ์ และพฤติกรรม เพื่อดูแลช่วยเหลือเด็ก เนื่องจากเมื่อเด็กเข้าถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะพบปัญหาดังกล่าวประมาณ15%โดยครูจะสามารถคัดกรองและช่วยเหลือเบื้องต้น และพิจารณาส่งต่อระบบสาธารณสุขได้ในโปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่กรมสุขภาพจิตให้ความสำคัญ และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ รวมทั้งการฝึกอบรม และเพิ่มพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ในโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง ดังนั้น การบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงาน องค์กร กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ย่อมส่งผลให้นโยบายการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพเด็กประถมวัย ของกระทรวงสาธารณสุขนั้น มีความหมายต่อการพัฒนาเร่งสร้างคุณภาพของคนในชาติ รวมไปถึงเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไปได้